ติดคุกกันระนาวแน่ อธิบดีราชทัณฑ์โดนหนักผิดอาญา สมศักดิ์ลิ้นพันธ์ยอมรับลงนามแก้กฎกระทรวง แต่โยนข้าราชการยกร่างจากที่มีการรายงานค่ะถึงการขอให้ศาลฎีกาออกหมายจับนายทักษิณเพราะยังไม่ได้ถูกจำคุกจริง ซึ่งเรื่องนี้ค่ะหลายองค์กรกำลังจะตรวจสอบอย่างเข้มข้น ที่ชวนน่าจับตาก็คือกรณีการร้องต่อศาลให้นำตัวนักโทษกลับเข้าเรือนจำพร้อมกับมีการเอาผิดกรมราชทัณฑ์ด้วย ทั้งนี้ค่ะมีความคืบหน้าเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมานายไพศาลพืชมงคลได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุเนื้อหาบางช่วงว่านายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เตรียมร้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองขอให้ไต่สวนว่าการที่กรมราชทัณฑ์นำตัวนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจากเรือนจำไปที่โรงพยาบาลตำรวจผิดกฎหมายเพราะไม่ได้ร้องขออนุญาตต่อศาลก่อนการไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นไม่ถือว่าเป็นการถูกจำคุกจึงไม่เข้าเงื่อนไขที่จะขอพักโทษกรมราชทัณฑ์จึงต้องบังคับการลงโทษต่อไปตามคำพิพากษาและพระบรมราชโองการที่ให้นายทักษิณต้องถูกจำคุกต่อไปอีก1ปีถ้าหากจะนำตัวจำเลยออกจากเรือนจำกรมราชทัณฑ์ต้องมีการขออนุญาตต่อศาลที่ออกหมายขังนั้นก่อนอธิบดีกรมราชทัณฑ์หรือรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมจะอนุญาตเองไม่ได้ที่มีการตรากฎกระทรวงให้การนำตัวจำเลยออกนอกเรือนจำต้องขออนุญาตอธิบดีกรมราชทัณฑ์นั้นเป็นเรื่องภายในของกรมราชทัณฑ์และอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ยังมีหน้าที่ต้องขออนุญาตต่อศาลก่อนเหมือนเดิมจะสั่งอนุญาตเองไม่ได้เพราะขัดต่อมาตรา 6 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาการนำตัวนายทักษิณออกไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจนั้นกรมราชทัณฑ์ไม่ได้ขออนุญาตจากศาลฎีกาก่อนจึงเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายอันเป็นความผิดทางอาญาผู้ที่เกี่ยวข้องสมรู้ร่วมคิดหรือผู้สนับสนุนย่อมต้องรับผิดทางอาญาด้วยต่อมาค่ะในวันเดียวกันรายงานได้มีการเปิดเผยจากการสอบถามนายชาญชัยระบุว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องที่ตนได้มีการยื่นต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไปแล้วเมื่อหลายเดือนก่อนส่วนรายละเอียดจะแถลงไทม์ไลน์ในวันที่ 23 ตุลาคมนี้อย่างไรก็ตามค่ะทีมข่าว เดอะคริติค ตรวจสอบตามที่นายชาญชัยระบุก็พบว่าเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2566 เวลา 14 นาฬิกาที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนายชาญชัยและนายนิติธรล้ำเหลือหรือว่าทนายนกเขาได้มีการยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาขอให้ไต่สวนในคดีที่ศาลฎีกาได้ตัดสินถึงที่สุดแล้ว 3 คดีของนายทักษิณชินวัตรแต่ปรากฏว่าวันที่ 31 สิงหาคม 2566 ครอบครัวของจำเลยได้มีการยื่นหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษและได้รับการอภัยโทษให้ลดโทษจากจำคุกโทษ 8 ปีให้เหลือจำคุก 1 ปีแต่เมื่อจำเลยเดินทางเข้าประเทศไทยในวันที่ 22 สิงหาคม 2566 กลับไม่ได้รับโทษจำคุกจริง โดยมีการอ้างเหตุว่าป่วย ต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 โดยกรมราชทัณฑ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำ เป็นการขัดต่อกฎกระทรวงยุติธรรม และระเบียบปีพ.ศ. 2563 อีกด้วย ต่อมาเวลา 15 นาฬิกาวันเดียวกัน นายชาญชัยเปิดเผยว่าศาลฎีกาได้มีคำสั่งให้ยกคำร้อง โดยระบุว่าศาลฎีกาออกหมายจำคุกจำเลย เมื่อคดีถึงที่สุดไปแล้ว ดังนั้นการบังคับโทษและการอนุญาตให้ส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำจึงเป็นอำนาจหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ซึ่งมีปัญหาว่าเจ้าหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ปฏิบัติหน้าที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่คำร้องของผู้ร้องจึงไม่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลฎีกาอีกจึงไม่จำเป็นต้องไต่สวนให้ยกคำร้อง พวกตนต้องมาดูในข้อกฎหมายว่าการบังคับคดีนี้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลในเรื่องนี้จะอยู่ในขอบเขตอำนาจของศาลใดต่อไป โดยเฉพาะปมปัญหาว่าเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ปฏิบัติหน้าที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นั้น จะอยู่ในอำนาจวินิจฉัยของศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนอกจากนี้ เดอะคริติก ค่ะยังตรวจสอบถึงประเด็นกฎกระทรวงที่มีการแก้ไขว่าเพื่อรองรับนายทักษิณหรือไม่ ก็พบว่าเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2566 นายสมศักดิ์เทพสุทินแกนนำพรรคเพื่อไทยและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวถึงกรณีรองศาสตราจารย์ดร.ธนพรศรียางกูลนายกสมาคมรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ให้สัมภาษณ์ว่าหากนายทักษิณกลับมาติดคุกก็จะได้รับการดูแลอย่างดีเพราะปีพ.ศ. 2560 มีการตราพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ที่มีการกำหนดสถานที่อื่นที่ไม่ใช่เรือนจำให้เป็นสถานที่คุมขังตามกฎกระทรวงที่มีการออกมาเมื่อปีพ.ศ. 2563 ซึ่งมีตนเป็นคนลงนามนั้นข้อที่จริงพรบราชทัณฑ์ปีพ.ศ. 2560 เริ่มร่างเมื่อปีพ.ศ. 2558 ขณะนั้นตนยังไม่ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมตนเข้ามาเมื่อปีพ.ศ. 2562 ส่วนการออกกฎกระทรวงใหม่ก็เป็นขั้นตอนสืบต่อเนื่องจากการออกพรบเมื่อประกาศใช้ปีพ.ศ. 2560 ส่วนราชการเจ้าของกฎหมายก็ต้องยกร่างกฎกระทรวงใหม่โดยได้เริ่มยกร่างมาตั้งแต่พรบยังไม่ประกาศใช้ซึ่งใช้เวลาทั้งหมด 3 ปีจากกรมราชทัณฑ์ไปกระทรวงส่งเข้าครม.ส่งไปให้กฤษฎีกาตรวจร่างแล้วจึงคืนมาให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมลงนามในปีพ.ศ. 2563